ครับมื้อนี้ช่องคำภิระแฟนเพจนะครับมาเห็นงัวงามงามพี่น้อง เอ่อของสุภาพปานฟาร์มนะครับอยู่พิกัดกับบ้านโคกสง่าตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเห็นงัวแล้วก็ได้ถ่ายลงช่องให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนอื่นนะครับ
ขายใกล้ๆดีไหม
ก่อนอื่นก็เลยอยาก หาผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ อาสิสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มเพิ่นนั่นล่ะ สุภาพปานฟาร์มนะครับ อ่าสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนี่ <laughs>
อะไรอยากน้องวัว
เอาขอขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับ เด้อ
จ้า
อาเทียมีผู้สนใจที่ อ่า โทรมาหาได้บ่
ได้ค่ะ
ที่ปล่อยอยู่นั่นบ่งัวแบ่งปันแบ่งปันให้เกษตรเนาะ
จ้า
ให้เกษตรกร ราคาจับต้องได้เนาะแบ่งปันเนาะ
แมน จ้าสนใจติดต่อเลยผ่าน
เอาครับ สนใจติดต่อรับประกัน
ผ่าน
ขาทกขาถอน
โอ้มี
บ่มีเลยเพิ่นรับประกันเลยครับพี่น้องนะครับ ช่องคำภิระแฟนเพจ อ่า อันเลี้ยงส่งฟรีบ่ฟรีนั่นแล้วแต่สิคุยกับเพิ่นเด้อครับเด้อเอามาเบิ่งงัว
อ๋ออยากได้ก็มารับเนื้อวัววัวแบบเลี้ยง
งัว งัวแดงนี่ ตัวแดงแม่สาวนี่ได้จักเดือนแล้วได้จักนั่นแล้วครับ
ปี สี่เดือน ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนนะครับเพิ่นมันขึ้นแล้ว แต่เพิ่นบ่ทันทับนะครับเพิ่นว่าสิให้ถึง อ่าปีแปดเดือนนะครับเพิ่นจั่งสิทับนะครับ
สิบแปดเดือน
เป็นลูกของพ่อใดครับ
หกแปดค่ะ
เค เอส หกแปด นะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ มาให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งก่อนเชียงดำนะครับ เด้อ รับประกันขาทกขาถอนพี่น้องบุ้ยหัวโล้น
คุณไหนอยากไง
ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ
ใครสนใจอยากไงเอาเด้อคุณ
อ่า เบิ่งครับพี่น้องย่างให้เบิ่งมาหาพร้อมสวยๆ ฮู้ครับฮู้กินหญ้าเก่งครับ อ่า บอกไว้ก่อนว่าบ่ทันทับนะครับ อ่า สนเข้าเรียบร้อยเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ นี่ โอ้ยอยากออกกล้องดีเว้ยงวดตัวนี้
มันเป็นเลยมันอันนี้คืออย่างนี้
<laughs> เบิ่งครับสีแดงจนแสบตาพี่น้องนะครับ โบดแดงงามนะครับงวดตัวนี้แม่สาวนะครับ อ่า ความสูงเพิ่นหลายปานใดนอนี่ได้วัดจังเบิ่งจักเที่ยบ่
มันสิบร้อยเท่าไรล่ะ
ร้อยสี่สิบบ่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะเอาตีต่ำๆไว้ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับสี่สิบบวกขึ้น หรือสิถึงร้อยห้าสิบพุ่นบุ อ่าหลังนี่โอ้ยพี่น้องปูสาดนอนได้พุ่นล่ะเป็นห้องเลย พี่หลาย <laughs> นะครับบ่ทันได้ทับเด้อครับเด้อนะครับ เอานี่ครับเบิ้งครับแล้วเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้องบัดนี้นะครับตัวนี้เอาเปิดราคาเท่าไหร่ลืมถามราคาตัว
ไหน
ตัวแม่สาวนี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบราคาเจ็ดสิบพี่น้อง
ต่อรองได้
นะต่อรองได้เลี้ยงส่งนี่
แต่บ่หลาย
ส่งฟรีบ่ฟรีนี่ก็บ่รู้นะครับคุยกันเอาเด้อแต่ว่าเพิ่นรับประกันขาทกขาถอนดูกสวงสุดนี่บ่มีนะครับเด้อนะครับ น่าเบิ่งอันอ่างๆเลยครับอ่าท้องอ่างๆเลย สุภาพฟาร์มสุภา
สุปาสุภาปานฟา
สุภาปานฟาร์มนะครับเบิ่งท้องเพิ่นครับ อ่างๆครับยาว
มักกว่างแท้เด้
อืม นมบ่มีติ่งเนาะนมจัก
บ่ บ่บ่มีบ่มีตำหนิ
นมจักอัน นมนี่จักเต้าฮะ นม
สี่
สี่
สี่หัว
สี่หัวนะครับปกติครับพี่น้องผู้ใดสนใจราคา เจ็ดหมื่นครับต่อรองได้นิดหน่อยว่าสั่นเพิ่นว่านะครับเพิ่นมักหยอกครับพี่น้องมักให้รูป นะครับมาเบิ่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เด้อครับเด้อมาเบิ่งตัวที่สองครับบัก ยักษ์ใหญ่เลยครับอียักษ์ใหญ่ พูดนะพี่น้องบู๊ยตัวนี้บ่ร้อยเจ็ดสิบปุติงวดตัวนี้
มันหนา
โอ้ยพี่น้องเบิ่งตัวนี้นี่
เขาร้อย หกอันนี้มันก็
เออบู๊ยท้องเจ็ดเดือนแล้วแม่นบ่
แมน
พี่น้องท้องเจ็ดเดือนแล้วอีกสองสามเดือนสามเดือนก็ได้กินน่องแล้วน่องใหญ่ๆ
เอเอสามหนึ่ง
เพิ่นทับตัวใดไว้ก่อน
เอเอสามหนึ่ง
เค เอส สามหนึ่ง พี่น้อง เค เอส สามหนึ่ง นะครับเบิ่งครับแข้งขารับประกันครับแต่ว่าเพิ่นมักอยากเด๋ออยู่ <laughs> เลยบ่กล้าถ่ายไก่วันใด พี่น้องเบิ่งงัวใหญ่เบิ่งหลังเพิ่นนะครับเป็นห้องเลยเพิ่น นะครับหลัง เปเรียบเสียบเป็นห้องฝนตกน้ำค้างถึงหลังเลยนี่ นมก็เป็นแม่สาวนะครับแต่ว่าทับแล้ว นะครับสิออกแล้วนะครับอีกสามเดือนก็ออกแล้วนะครับเด้อ นะครับเบิ่งแข้งขาครับรับประกันคือกันตัวนี้นะครับรับประกันบ่
จ้า
อ่าบ่มีขาทกขาถอนนะครับพี่น้องนะครับเป็นเลี้ยงดี นะครับบ่ขาทกขาถอนกินหญ้าเก่ง อ่าแต่ว่าอยากเดือคนดีดีกันคนแปลกๆมาไกล
มักโยกโยกแห้งอยู่
มักหยอกมักหยอก หูอยู่ครับนะครับเบิ่ง
หูบ่บ่ดื้อบ่หยังดอกแต่ว่า
เออบ่ดื้อนะครับ
ผู้ใดของใกล้นี่มันเหมือนกับว่าอยากหยอกคน
เบิ่ง อ่างครับท้องมันอ่างขนาดเลยพุ่นโอ้ยหัวนมสี่เต้าคือกันครับพี่น้องสี่หัวคือกัน นะครับแข้งขาใหญ่ครับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายเลยครับพี่น้อง สวยครับโบดขาว
ขายเอาปอดลง
อ่านวลนวลนะครับ
เอา ขายเอาปอดลงแน่นี่
โอ้ ย บ่ทายบ่ทายดอกหรอกตัวนั้นสิเอา
น้ำใส่ที่
<laughs> อ่าครับตัวนี้ตัวนี้ทางฟาร์มเฮาปล่อยให้เกษตรกรบ่ครับนี่
ออฟฟอร์ด ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
ปล่อยคือกันแต่คันได้ราคาเนาะ อ่าเพิ่นว่าบ่ยากดอกครับพี่น้องนะครับเพิ่นเลี้ยงสองคนพุ่นเด้ นะครับอ่าเขาเอิ้นอีหยังนี่อียักษ์ใหญ่ติ
อ๋อมันชื่อลิซ่า
ลิซ่าโอ้ชื่อลิซ่า
อันนี้ชื่อข้างเหรอ
เออลิซ่าครับอีลิซ่าใหญ่ครับ
ไอ้อีที่ถ่ายไปเมื่อกี้ชื่ออีชาลอต
เออไอ้ทายแม่แดงนั่นแม่สาวแดงนั่นชื่อคาลอต
ใช่
ชาลอตชาลอตนะครับเพิ่น อ่ะตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับอีบดขาวนวลนี่
บนขาวก็แปดสิบ
แปดสิบครับเป็นห้องไว้แปดสิบนะครับโอ้
แต่ว่าต่อรองได้
ย ต่อรองได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจเด้ออยากเอาเข้าฟาร์มบ่ผิดหวังครับงัวคอกนี่ นะครับอ้วนพี่ใหญ่ นะครับโอ้ยหูพร้อม นะครับรูปหัวรูปหยังได้นะครับเบิ้งครับเบิ้งให้เบิ้งแผ่นหลังมันพี่น้อง เบิ้งแผ่นหลังโอ้ยสิเบิ้งเบิ้งแผ่นหลังบัดใดก็ขึ้นมาโลด นอกตั้ง ยืนตรง สวยครับหัวแม่นี่ แปดสิบนะครับแปดหมื่น ผู้ใดอยากได้ไปเข้าฟาร์มเป็นแม่บล็อก สวยๆนะครับนี่ลูกออกมา สิได้เห็นลูกสิได้กินลูกสิได้กินน่องแล้วนะครับอีกสามเดือนได้กินน่องงัวแม่นี่เป็นห้องไว้ แปดหมื่นนะครับผู้ใดสนใจ อยากได้โทรมาได้ครับเด้อ
อ๋อชาลอตชาลอต
<laughs> อาชาลอตเพิ่นก็มามั่งสังกะสีแล้ว
อีชาลอตนี่โดนตีแน่
<laughs> อันนี้ เจ็ดสิบนะครับอ่าชาลอตนี่เจ็ดสิบ แม่ลูกกันผมจองไว้แล้วล่ะบ่เว้าต่อดอก
เอากระถ่ายเบิ้งในเป็นอย่างนั้นก็
<laughs> อ่านั่นครับ
อันนั้นออฟฟอร์ด
อันนั้นบัก
ออฟฟอร์ด
ลูกมันออกฟอร์ดนะครับอ่า
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าเพิ่นแต่งเขาแล้วนะครับปศุสัตว์มาแต่งเขาให้แล้ว นะครับตัวนั้นบ่เปิดนะครับเด้อเพราะว่ามีผู้จองแล้วนะครับ <laughs> เมียของไอ้ชาลอตนี่แหละครับอ่านั่นเมียของชาลอต อ่าลูก ลูกเพิ่นได้สามสามในท้องนะครับลูกได้สามในท้องแต่ว่า อ่าทับทีหนึ่งแล้วมันมันบ่ผ่านนะครับเพิ่นก็เลยทับอีกอยู่ นะครับก็ให้ลูกดีน้ำนมดีนะครับแม่นี่ นะครับนี่ลูกเพิ่นตัวหนึ่งนะครับแดงเจ็ดเลยครับพี่น้องแดงจนแสบตา นะครับลูกเป็นลูกเถิกนะครับตัวที่สองของเพิ่นนะครับเป็นลูกเถิก นะครับ เค เอส นะครับ อ่านั่นครับ นอกตั้ง สูงนะครับหัวของนี่มีอยู่สี่ตัวนะครับ สนใจเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรนะครับในช่องคำภิระแฟนเพจนะครับเบิ้งแล้วก็กดติดตามหรือกด อ่าไลค์กดแชร์ให้ได้ครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เจ้าของฟาร์มขอบคุณครับ